สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
มีคนไม่ปกติตอนนี้
อันเนี้ยเดียวเข้าใจว่าโยดามันตัวเนี้ย
มีคนอยากได้อะไร มีคนอยากได้ Star Wars
ถูกปะ
แล้วไหนไหนที่พี่เลือกกันนะกล่องไหน
จำไม่ได้อันนี้
กล่องนี้ป่ะ
อืม แต่กล่องนี้น่าจะโยดา
มโนโยดา secret เนาะ
อ๋อมันต้องมีฐานใช่ปะ
ให้พี่บิวเกะโมเดลยื่นให้ดิ
หัวขาวอ่ะ
ฮะ มันไม่ใช่มันโอ้
เอาเหรอโอเค
คนไม่เคยเล่นไง
อ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ
เออมันมีการนะ
แกะ
มีการ์ดนี่ไงหยิบการ์ดออกมา
อุ้ย
หันดิ
อะไรเรามาไปดูคนเดียวทำไมอ่ะ
ซึ่งนั่นคือ
เฮ้ยแต่มันก็พระเอกนะ
อ่า
ฮานโซโลอ่ะ
ฉันเป็นคนเลือกของกล่องเนี้ย
เออ
เอาคุณบุ๋มเหรอ
มาเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัว
อาแกะงานทีนี้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลือกอันนี้มา มันแป๊บนึงไม่ได้เลยเขากรีดมาแล้ว
เออ แกะไปแล้ว ดูสิ
อุ้ยมุมนี้น่ารักมากเลย
อุ้ยมีฐานปะ
มี
อุ้ย
ไอ้เขียวๆปะวะ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยดาบเขียวพระเอกแน่เลยนี่ไง
อุ้ย
อันนี้คืออันนี้
คนนั้นไง
พระเอก
อืมใช่พระเอก
ต้องซื้อเพิ่มแล้ว
จะเอาให้หมดเลยได้ไหม
บ้า
<laughs>
ค่อยๆไปดีเผื่อได้แล้ว
เอาเหรอเอาเผื่อซ้ำเหรอ
เอานี้เอานี้อ่ะต่อไปอันนี้
แล้วพอค่อยๆไปเรื่อยๆป้าบุ๋ม
เราว่านี้ เอ้ย พี่ว่านี้
อันนี้
ค่อยๆไปเรื่อยๆหมด
ใช่อันนี้พี่ว่านี้
ไหน
หนัก
อยากได้สีดำ
ก็หนักไง
ไหนเราที่ถูกดูสิ
อันนี้หนัก
ดูงานจริงไหมบิว เออ
เราต้องเราต้องสีดำอ่ะ
จะได้ไหม
มา หนึ่ง
ไม่เห็นแล้ว
สอง
ไม่เห็น ไอ้ตัวเดิมปะ
ไม่
ตัวนี้ตัวนี้เออ
เป็นตัวที่บิวไม่
ไม่ตัวเดิมก็เราได้ไปแล้วไง
คนละตัว
มันก็ที่มีมีปืนนะ
ใช่ได้ตัวนี้ไปแล้ว
ได้ตัวนี้ไป
อืม
อ๋อเออคนละชุด
คนละชุด
กล่องนี้ใครเลือกวะ
พี่เองให้คนโมเดลบิวเลือกเองบ้างดิ
ก็บุ๋ม
เลือกเอง จะหมดแล้วนะ
หรือว่าต้องเป่า
เอาหนักอีกกล่องดีกว่า
ต้องมีหมวกหมวกต้องแน่นๆปะ
อ่ะลองไป
อันนี้หนัก
ตอนนี้เรากำลังสะกดจิต
โอ้โหอันนี้หนักสุดเลย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสะกดจิตป๊าป๊าให้ซื้อหมดแบบ
เออ
เดี๋ยวกำลังสะกดจิตป๊าป๊าให้ซื้อหมดเลย
เร็ว
อันนี้ใครเลือก
ดูเลือกเอง
ไม่มีลุ้นมีลุ้นนี่เอาใบดิการ์ดนี่
เออนี่แหละที่อยากได้เนี่ย
ไหน
ตัวนี้ ราคาสีดำ
แกะดูตัวแกะดูตัวแกะดูตัว
เออตัวนี้เก็บแกะเลย
แกะดูตัวแกะดูตัว
นี่แหละ Stormtrooper
อุ้ยอ๋องานงานดีนะ
เฮ้ยงานดีอยู่
โชว์หน่อย
อืม นี่
หยิบเองตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
เออ
สีดำปะ
แล้วสีดำทำไงอ่ะ
มาเดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อยลูก
นี่ค่ะ ดิสนีย์ด้วย
สีดำก็ต้องหนักๆเหมือนกันมั้ง
ดิสนีย์
ดูสิ ดวงจะดีไหม
มันเป็นฉากกั้น
เฮ้ย
โอ้โห
ใครวะ
ยืนคู่นี่คู่เพื่อนเขาเลยเนี่ย
โอบิวัน เออโอบิวัน
เขาคู่กันไง
ต่อไหม
มันเป็นอาจารย์เนี่ย
หยุดบิวจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เออ
ไปต่อ
เราผิดเราผิดเราได้ตัวดีตัวเดียวเลย
โน สองปะ ดูการ์ดก่อนนะ
เฮ้ยนี่ไม่สามสองอันนะ
เฮ้ยมีพิรุธเฮ้ยมีแดงแดงมีแดงแดงมีแดง
ไม่สาม
อย่าบอก
เออจบ
จบไปยังไหนไหนก็ดูหน่อย
เรื่องจบ
เจ้า
จบแล้ว จบเรื่องจบเรื่องแล้ว
จบเจ้าแยก
ไม่ นี่ถ้าเราได้เราได้สามตัวแล้วไง
ได้สามตัวที่ชอบแล้วหนึ่งสอง
เออ ใช่
มีไหม เหมือนมันมีนะมันอยู่วะเป็น
เออมี
มีใช่ไหมที่เป็นหน้ากากแค่เป็นหัวน่ะ
ใช่ จบจบละ เอาถ้ากับว่าถ้ากับว่าเราได้สามตัวนี้แล้วใช่ป่ะ
ดาบมันอยู่ข้างในดาบมันอยู่ในกูกัน
สามตัว อ่ะโชว์สองตัว ได้ครบแล้วครับ
แล้วซื้อไปกี่ตัว
ซื้อไปกี่ตัว
หกปะ
หก ครึ่งหนึ่งเฮ้ยเออครึ่งหนึ่งใช่ครึ่งหนึ่งโอเค
ถือว่าโอเคนะ
ยอด
ไปต่อหรือพอแค่นี้
มีมันก็ถือมันจะถืออย่างนี้
มัน มันก็เหลือแค่นี้ก็เราก็มีครบนะ
ก็น้องอยู่ก็ได้ไปเนี่ย
บิวไม่มีหุ่น
แต่ไม่
หนึ่งสอง
ยนต์เลยอ่ะ
แต่ไม่มีกล่องใส่อะ
สาม สี่ห้าได้ห้าตัว
กล่องเป็นยังไงครับ
ป้าอยากจะอยากให้ป้าได้เห็นเนอะได้อาสีถูก
หก
จะลากมันเข้ามา
มีไฟเลยเหรอครับ
วงการนี้มันอยู่ยาก
คุณไปแค่หกกล่องเอง
ใช้แต้มไปกบกิบ
พี่
คิดว่าได้อะไร
อันนี้เหรอ
หมี เพราะมันหนัก
อ้วนๆอืม
จุ๋มก็ใจร้ายอยู่นะให้หนูได้อ้วนๆอ่ะ
อุ้ยได้ผู้หญิง
ได้นางเอกว่ะ
อืม
อ่ะ
น่ารักอยู่
มันมีคู่กันอยู่
ได้เข้าไปคู่เลย
เออมีคู่เข้าคู่เลย
ได้คู่เลยอ่ะ
เออ
ใช่อันนั้นอ่ะ ได้กระต่าย
พอดีเลย พี่มาเก็บได้เก็บน้อยพี่ยังได้เกือบจะสี่สิบกล่องนะตอนนี้
ใช่เหรอ
เดี๋ยวโมเดลสีไปมันสีป้าจะเอาสีชมพูโมเดลหมีไปได้ไหม
ซื้อไปเรื่อยเหมือนกัน แต่ไม่ได้ยอดไม่ได้ออฟเอ็มยอดอันนี้เขาไง
ตอนนั้นด้วยเห็นอันเนี้ย
ยังค่ะ
ตอนแรกรู้เห็นว่าผี
ป้ามีอันนี้แล้วป้ามีอันนี้ยังไม่มาแล้วก็มีอันนี้ไง เนี่ย เธออยากได้สีอะไร เธออยากได้สีฟ้าแล้วมันจะเอาได้ยังไงล่ะเธอตอนนี้ไม่ได้สีชมพูอ่ะ งั้นเดวเลยนะ
งั้นเดี๋ยวสีชมพู
ของหนูเนี่ยถือ